ด้วยภาวะตอนนี้ทุกอย่างความกลัวมันเข้ามาหมดในเรื่องของตัว เงินเฟ้อสูงในฝั่งตัวราคาน้ำมันดิบที่ยังคงอยู่ในแกว่งตัวในแดนสูงนะครับดังนั้นเนี่ย policy ของตัว ฝั่งของเฟดเนี่ยแน่นอนจะนำไปสู่โมเมนตัมที่ค่อนข้าง aggressive มาก ซึ่งรอบนี้เนี่ยตลาดเนี่ยเริ่มมองแล้วว่าโอกาสในการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนกลางเดือนนะครับ จะมี room ในการที่จะขึ้นเนี่ย 0.75% ด้วยความน่าจะเป็นเนี่ยตอนนี้ขึ้นไปแตะระดับสักประมาณ 80% แล้วดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตลาดไม่เชื่อเฟดเลย คือเฟดบอกว่าคงไม่ใช้ตัวนโยบายเนี่ย 0.75% แต่รอบเนี่ยไม่ใช่แล้ว คือ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมองว่าการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะขึ้นที่อัตรา rate เนี่ย 0.75 กรอบตอนนี้ด้านบนของตัวเฟดเนี่ยอยู่ที่ 1% นะครับ รอบนี้ก็คือ forecast ขึ้นไปที่ 1.75 เลย key นี้เป็น key หนึ่งที่ทำให้ตลาดเมื่อคืนเนี่ยค่อนข้าง panic ทีนี้เรากลับมาดูเนี่ยเรื่องประเด็นเงินเฟ้อนิดนึงนะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยการ report ของเงินเฟ้อเนี่ยจะอยู่ที่วันที่ 11 พฤษภานะครับ ผมจับมาให้ดูเนี่ยตอนนี้ก็มีนักเศรษฐศาสตร์บางท่านเนี่ยส่งเข้ามาแล้ว ตอนนี้มีประมาณสัก 7 ท่านนะครับ ต้องบอกว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเริ่มเห็นเทรนด์แนวโน้มบ้าง สัญญาณเนี่ยแบ่งให้ดูด้านซ้ายเนี่ยฝั่งของตัวเงินเฟ้อทั่วไปหรือว่า headline inflation นะครับ ก็คือรวมหมด รวมขาของตัว ทิศทางพลังงาน ทิศทางของตัวราคาเนื้อสัตว์อะไรต่างๆด้วยนะครับ ขณะที่ด้านขวาเนี่ยดูที่เงินเฟ้อพื้นฐานก็คือตัดพวกพลังงานทิ้งไป จะเห็นได้ว่า
อืม
รอบที่แล้วเนี่ยเดือนมีนาคมเนี่ย headline inflation อยู่ที่ 8.5% นะครับ แล้วก็
อา
core inflation เนี่ยอยู่ที่ 6.5% รอบนี้เนี่ยนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยส่งเข้ามาเนี่ยสักประมาณ
โอเค
7 ท่านนะครับ ยังไม่ได้เยอะ เพียงแต่ว่าโทนที่เขามองกันเนี่ยคือมองว่า สัญญาณของตัว inflation จะลดลงทั้งคู่ ตัว headline เนี่ยจะลดจาก 8.5 ลงมาที่ 8.1 นะครับ แล้วดูกรอบนะครับ1
โอเค
standard deviation เนี่ยจะอยู่สักประมาณ 8 จนถึง 8.2 ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่แน่นอนคือ อาจจะเหมือนกันคือมองว่าสัญญาณของตัวน้ำมันเนี่ยในเดือนมีนาคมที่เจอปัญหารัสเซียยูเครนเนี่ยแล้วทำให้น้ำมันอย่างเช่นเบรนท์เนี่ยกระตุกขึ้นไปสูงๆในโซนประมาณ 130-140 เนี่ยโซนนั้นอาจจะ peak นะครับก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ดูเหมือนดีขึ้น
อืม
ขณะที่ถ้าเกิดตัดพวกทิศทางพลังงานทิ้งไปเนี่ยสัญญาณของตัว core เนี่ยมาดูรูปด้านขวาเนี่ยจาก 6.5 เนี่ยรอบนี้ก็
ก็ลงมา
ค่าของ median เนี่ยมองเหมือนกันว่าจะลดลงมาที่ 6.1 กรอบ band เนี่ยก็คืออยู่โซนสักประมาณ5
อา
ปลายๆจนถึง 6 ต้นๆแล้วกันนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้คือตัวเลขยังส่งมาไม่ชัดเจนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะเอารูปเนี่ยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดูว่านักเศรษฐศาสตร์ที่ส่งเข้ามาเนี่ย
ครับ
ด้วยตัวเลขที่ต้องมากขึ้นแหละสัญญาณจะมีจังหวะของการเปลี่ยนของตัว ค่าเฉลี่ยเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรเพียงแต่ว่า
อืม
ข้อดีที่hint มานิดนึงเนี่ยคือลุ้นแล้วกันว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย inflation จะลดลงทั้งคู่นะครับ
เริ่มมีแสงแห่งความหวัง
ถูกนะครับก็ด้วยภาวะต่างๆอย่างที่บอกว่าสัญญาณตัวการลดความเสี่ยงเนี่ยมันลงมาเยอะแล้ว แล้วก็ลงเข้ามาในจุดที่เรียกว่าสัญญาณของตัวนักเทคนิคก็มองกัน 1630 ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยจุดนี้เป็นจุดที่มีนัยสำคัญว่าเฮ้ยจะสู้หรือว่าท้ายสุดคือไม่ไหวนะครับหลุดตรงนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวต้องยอมรับเลยถ้าเกิดหลุด
อืม
1630 เนี่ยน่ากลัวพอสมควร ค่อยๆดูแล้วกันเพียงแต่ว่าให้เรารู้ไว้ว่าตอนนี้คือตลาดกังวลเรื่องเงินเฟ้อใช่ไหมครับแต่มันมีจังหวะของcritical point ทุ่มครึ่งของวันที่
แล้ว
11
เราก็ซัดกันวันที่12ใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่วันที่ 12 แล้วแถวนั้นมี MSCI ด้วย
10 11 12แหละเตรียมตัว
ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็ พยายามยืนให้ได้ในโซน 1630 ก่อนแล้วกันนะครับในภาพรวมของการถอยลงมาในวันนี้เนาะ